ที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่คอยเทคแคร์ดูแลลูกไม่เคยหา่างแม่ประคบประหมลูกทุกเส้นทางมีทุกอย่างเป็นเพราะแม่ดูแลเราหนึ่งเดียวคือแม่ค่ะเชิญรับชมการแสดงชั้นอนุบาลปีที่สามได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ Thank you လင်းရုံမှာ